เฮ้ย อะไรครับ ทองเยาวราช Crock อ้าว คุณโฟสตีลอ้าวสำหรับปล้นนานกูจะปล้น เปิดประตูแล้วกัน นี่ อ้าวไม่มีคน เออดีดีดีงั้นกูปล้นเลยแล้วกัน อ้าวแล้วปล้นยังไงอ่ะเปิด
ไหนไม่เห็นมีของเลย
โอ้ยไม่หิวงี้วะ โอ้ยหิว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  เฮ้ยนั่นมันบ้านนี่นะ
ตายแล้ว หิวข้าว
นั่นมันบ้านนี่นะน่าจะมีอะไรกินเข้าไปดูกันดีกว่า เฮ้ย มันมีแค่ชิ้นเดียว
รู้แล้วทำไง
ทำไงดี เฮ้ย
สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรเสนอครับ
สวัสดีครับผม วันนี้เรามีรถไฟมานำเสนอครับ รถไฟสวงสวรรค์นั่นแหละครับแต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมนะครับอันนี้ถึงสวรรค์จริงๆครับไม่ได้โม้
โอ้
อยากลองหรือเปล่าครับ
จริงๆด้วย ลองครับลองครับ
ลองครับเรา ไม่ใช่แจกไม่ใช้สักบาทเดียวนะครับขึ้นได้เลยนะครับ ไปเลยนะครับ
โอ้ ครับ ผิดทางหรือเปล่าครับ
โอเคครับ
มาแล้ว
ค่อยๆไป อ้าวเฮ้ย
จะปลอดภัยไหมครับ
ปลอดภัยแน่ๆปลอดภัยแน่ๆ
ไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับบ้านนะครับบ้านของผมเองนะครับนี่ครับหลังนี้ครับ
พาชมนะครับ
ถึงจะไม่สวยแต่ก็โอเคครับนะครับตามผมมา นี่ครับเข้ามานะครับ นี่ครับบ้านผมก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีกล่องเสียงนะครับมี ชั้นหนังสือครับ มีเตียงด้วยนะครับโอ้แล้วก็ สามารถชมวิวข้างนอกได้ด้วยนะครับโอ้ อ้าว
อืม
ปุ่มนี้ปุ่มอะไรวะ โอ้ปุ่มนี้ไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นคนสร้างนะครับลองกดดูนะครับไม่รู้มันเป็นปุ่มอะไรนะครับ
ครับตื่นเต้น
คลิกเข้าไปแล้วนะครับ ไม่รู้มันคือปุ่มอะไรเราต้อง
คุณครับคุณครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์ใหม่มานำเสนอ สามารถทำให้คุณบินได้ คุณจะเอาไหมครับ
เอาครับเอา
โอเคครับ งั้นคุณยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาอุปกรณ์มาก่อน
ครับผม
โอเคครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อม
หนึ่งสองสาม
จะบินได้ไหมเนาะ
สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรเสนอ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีรถไฟครับผมแต่ไม่ใช่รถไฟธรรมดาครับ นี่คือรถไฟหันษานะครับขี่แล้วมันแน่นอนครับอยากลองไหม
อยากลองครับ
อยากลองขึ้นครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆครับผม
ครับผม เอ้ยกูร็อก TNT กูร็อก
พร้อมยัง พี่มาร์คเลือกปืนเลย
เล่นไงวะ
เดินยิงเดินยิงเลย
Let's do this.
เปลี่ยนแนวอะ เฮ้ยโดนเต็มเต็ม เต็มเต็มครับพี่น้อง
โอ้โห ร้อยอีกร้อยอีก
เออ
โถ่ชีวิตแสนรันทด บ้านก็พัง รถก็หาย แฟนก็ทิ้ง มันอย่างเหี้ยอะไรอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ยฆ่าตัวตายดีกว่า
เฮ้ยคุณจะฆ่าตัวตายเลยอย่านะข้างล่างมาเป็นลาวาอย่าเลย
อย่ามายุ่งนะ
คุณอย่าฆ่าตัวตายเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ปลาร้าฟรีหนึ่งถังอ่ะ
กู
กูไม่
ไม่กินปลาร้า
กินปลาร้า
เฮ้ย
วิววันนี้ทำไมมันสวยอย่างนี้ มันช่างน่า หลงไหลซะจริงๆ
This is Sparta!
ไปเล่นน้ำดีกว่าเว้ย ยิ่งน้ำยิ่งร้อนยิ่งดี เจอแล้ว เฮ้ยน้ำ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 
กูบอกมึงแล้วว่าอย่ากินปลาร้าตายเลย
Yo, I'm gangsta fool, don't mess with me. Got my lemonade, got my white tea. Whoa, whoa. I got this lemonade sitting in the corner. Every time I look at it, it gives me a boner.